อะไรนักหนาว่าสตาร์ทไม่ติดอีกแล้ว จะไปเกี่ยวข้าวยังไงเนี่ย
บอกแล้วให้ซื้อคันใหม่ คันนี้มันจะพังเหลไม่พังเหลแล้ว
ซื้อใหม่ยังไง เงินดาวก็ไม่มี ทองตอนแต่งงานก็เส้นนิดเดียว ขายคงได้ไม่กี่ตังค์หรอก
โอ้เครียดอะไรขนาดนั้น ผมมีข่าวดีมาบอก
ข่าวดีอะไร ถ้าไม่ใช่หวยอย่ามาพูด
ข่าวดียิ่งกว่าถูกหวยไพรัชการเกษตรยันม่าสุรินทร์เขาเปิดโชว์รูมใหม่
แล้วยังไงเขาก็ขายรถของเขาอยู่
เขามีหมอลำนะ มาเต็มวงเลยโตเกียวมิวสิกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขามานะ
มักเล่าแห้ง
ใช่แล้วทีเด็ดกว่านั้น ลุงบ่นว่าไม่มีเงินใช่ไหม งานนี้เขาจัดโปรฟรีดาวน์แถมทองด้วย
ฮะ ว่าไงนะฟรีดาวแถมทอง
ว้าว แถมทองเหรอ
ฮะ แถมทองเหรอ แพงขนาดนี้ยังแถมอีกเหรอ
ยังไม่หมดมีอาหารฟรีเครื่องดื่มตลอดงาน
ว้าว กินฟรี ชอบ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 
เขายังมี หนึ่ง ทดลองขับแทรกเตอร์ใหม่ สอง แค่ไปลงทะเบียนก็รับเสื้อฟรีไปเลยหนึ่งตัว สาม ลุ้นเครื่องใช้ไฟฟ้าอีก เจ็ดสิบ กว่ารางวัล สี่ พวกอะไรลด สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
ฟรีดาว
แถมทอง
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
กินฟรี กินฟรี
ได้เสื้อยันม่า
ลุ้นรางวัลโยโย่
รออะไรอ่ะ ไปดิไป
เดี๋ยวดิ ไปพร้อมกัน วันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้
แปดโมงเช้าถึงบ่ายสามโมง
อย่าลืมแชร์และแท็กเพื่อนที่อยู่สุรินทร์ด้วยนะคะ
ในมือมันจะธรรมดา